อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแบงค์นะและตอนนี้เราก็อยู่เกม Anime Last Stand นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้ฮะ Kon นะครับร่าง Extreme นะครับ โอ้โหทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยครับ น่ากลัวจัดอืม ซึ่งในตอนนี้นะครับทางเกม Anime Last Stand นะครับได้เพิ่มได้เพิ่มเลยได้เพิ่มระบบ Extreme Boost นะครับ หรือว่าเกมอื่นเนี่ยจะเรียกว่าปลด limit เลยแหละคุณผู้ชม แต่เกมนี้เรียกว่า Extreme นะครับ เราเรียกตามเกมแล้วกันเนาะ Extreme ได้ สี่ ตัวนะ แต่ในคลิปนี้จะเป็นของ Kon กันนะครับก็ Kon นะครับเป็นตัวละครประเภท Ground นะเป็นธาตุมืดนะครับ วันนี้ก็มากับ buff เทคนิค buff Greed นะครับ บวก damage เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เพิ่มระยะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสติด cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และเพิ่ม crit damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน stat ก็จะเป็น damage เอส เอส ครับ ระยะ เอส เอส แล้วก็ cooldown เอส เอส ครับ มีต้นไม้ปะเนี่ย ต้นไม้จะอัพเป็นฝั่งซ้ายนะ สาย cri นะครับ Ddeed Shop ขายไก่เพชรราคาถูก map Anime Adventure map animedefenders และ map Anime Vanguards รับกด game pass rate ถูกทั้ง สาม map บริการเติม Robux แท้ rate ดี มีแจกโค้ดด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ก็ก่อนไปรับชมกันต่อนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะครับ คุณบ๊อบบี้นะครับ ที่ใจดีให้ยืม ไอ ดี มารีวิวในคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับเฮ้ยแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นตีบินปะเนี่ย เช็คก่อนเออเดี๋ยวนี้เกมมันดีนะคุณผู้ชมมันสามารถเช็คได้นะ โอ้ยเปลี่ยนดู โอ้โห ตีบินขั้นสิบโอ้ผมต้องเอาตัวละคร <laughs> อืดไปช่วยตีบินแล้วล่ะครับ ก็ตัวละครกรนะครับ ค่าคอร์สห้าพันโคตรตึงคุณผู้ชม ตึงจัดรูปแบบการโจมตีก็จะเป็นวงกลมนะฮะมองไม่ทันการทำอะไรครับน่าจะพุ่งเข้าไปต่อยนะอัพเกศูนย์นะครับ damage อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์หก เอ็ม ครับระยะ ยี่สิบแปดจุดสอง ครับ cooldown หกจุดศูนย์สาม ครับเมื่อกี้เห็น เหมือนมีตัวเลขขยับนะแสดงว่ามี passive เพิ่ม damage แน่เลยฮะโอเค passive ความโกรธในแต่ละ wave นะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อรอบแล้วก็ไม่มีขีดจำกัดด้วย โอ้ my god คุณผู้ชมฮะคือตัวนี้เหมาะกับการลงอินแน่นอนคุณผู้ชม ลงที่มันหลายๆ wave อะ โอ้ตึงจัดคุณผู้ชม เพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ wave ครับ โอ้โหเราไม่มีแบบขีดจำกัดด้วยนะเพิ่มไปเรื่อยๆครับโอ้ my god ตึงจัดครับก็มีแค่ passive เดียวนะฮะอัปเกรดหนึ่งครับ damage เพิ่มเป็น สิบเก้าจุดสาม เอ็ม ครับระยะ สามสิบจุดหนึ่ง ครับ cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดสอง damage เพิ่มเป็น ยี่สิบหกจุดแปด เอ็ม ครับ ระยะกับ cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดสามครับ damage เพิ่มเป็น สามสิบสอง เอ็ม ครับ ระยะกับ cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดถัดไปได้ skill ใหม่เป็น Paper นะครับ ก็ยังโจมตีเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับ อัปเกรดสี่ damage เพิ่มเป็น สี่สิบห้าจุดหนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะ สามสิบสามจุดแปด cooldown หกจุดหกสี่ ครับ อัปเกรดห้า damage เพิ่มเป็น หกสิบจุดเจ็ด เอ็ม ครับ ระยะ สามสิบเจ็ดจุดหก ครับ cooldown หกจุดหกสี่ ครับ อัปเกรดหก damage เพิ่มเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้า เอ็ม ครับ ระยะ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ cooldown เดิมครับ อัปเกรดถัดไปได้ skill ใหม่เป็นล็อกนะครับ โอ้ เท่ดีนะ อัปเกรดเจ็ดครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เอ็ม ครับ ระยะ ห้าสิบจุดแปด ครับ cooldown เก้าจุดศูนย์ห้า ครับ อัปเกรดแปดครับ damage เพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด เอ็ม ครับ ระยะ ห้าสิบหกจุดสี่ ครับ cooldown เก้าจุดศูนย์ห้า ครับ เกรดเก้าครับ damage เพิ่มเป็น สามร้อยสิบหก เอ็ม ครับ ระยะ หกสิบสองจุดหนึ่ง ครับ cooldown เก้าจุดศูนย์ห้า ครับ อัปเกรดสิบเปลี่ยนเป็นตีบินได้นะคุณผู้ชม เปลี่ยนเป็นไฮบริดนะฮะ damage เพิ่มเป็น สี่ร้อยสอง เอ็ม ครับ ระยะ หกสิบเก้าจุดหก ครับ cooldown เก้าจุดศูนย์ห้า ครับ อืม ก็คือง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับ เขาเก่งตามจำนวน wave นั่นแหละคุณผู้ชม ไม่มีที่สิ้นสุดด้วย โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย แต่ว่ามันตีบินได้ตอนเอ่อขั้นสิบเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางตัวอื่นคู่ด้วยนะครับ เพื่อช่วยตีบินนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูสักหนึ่งร้อย wave แล้วกันคุณผู้ชมฮะ wave ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตีไปสองร้อย wave ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ที่ wave ที่ เจ็ดสิบหก นะคุณผู้ชมครับ damage ก็เพิ่มเป็น ห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ มันก็เพิ่มเรื่อยๆครับ แต่ว่า <laughs> น่าจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกร Extreme Boost นะครับ ความสามารถก็ง่ายๆเลยครับ เพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ wave ครับ แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมไปลงแบบพวกอ่าสองร้อย wave ก็เพิ่ม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับประมาณนั้นเลย วิธีการ Extreme ก็มาที่ Rate แล้วก็ Extreme Boost นะฮะด้านหน้าเลยครับ แล้วก็ ลงพวกนี้คุณผู้ชม หนึ่งถึงสิบ นะครับ เห็นอ่าเขาว่าลง หนึ่งถึงสิบ มันจะได้อันเนี้ย สามารถไป Extreme Boost ได้หนึ่งตัวนะครับ ขอสู้ๆนะคุณผู้ชมครับ ผมยังลงไม่ได้เลย ออกมาที่ตัวละครครับ กดตรงนี้นะ กดตรงอัปเกรดนะฮะ แล้วก็ Extreme Boost นะครับ ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบห้า นะคุณผู้ชม โอ้ ห้าเลยเหรอ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว ตอน Extreme Boost นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากการรบกวนเพื่อนนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อช่วยเปิดการมองเห็นนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ